อาหารไทยนอกจากการชื่นชอบของคนไทยแล้วเนี่ยคนต่างชาติยังให้ความชื่นชอบเป็นอย่างมาก
ใช่ครับ
ถ้าลองนึกถึงว่าอาหารไทยที่ชาวต่างชาติชื่นชอบอย่างมากมันก็มีหลายประเภท
อืม
หลายชนิดเหมือนกันนะน้องพีซ
ครับต้มยำกุ้งอย่างงี้เป็นต้นส้มตำ
ต้มยำ ถูกต้องอีกอย่างหนึ่งคือผัดไทย
อ๋อใช่ครับ
อันนี้ นักต่างชาติทุกคนเนี่ยมาถึงบ้านเราเนี่ยต้องลิ้มลองนะผัดไทยโดยเฉพาะผัดไทยที่เวลาเขามีแนะนำในพวก
ใช่ครับ
guidebook พวก travel guide อะไรแบบนี้นะ
อืม ครับ
ก็จะรู้สึกว่าได้รับความสนใจและชื่นชอบจากต่างชาติเป็นอย่างมากทีเดียวนะครับแน่นอนผัดไทยที่เราพูดถึงก็ภาครัฐและเอกชนเองก็เลยจะใช้โอกาสนี้เปิดตัวโครงการ Phenix นะครับแหล่งรวมอาหารใจกลางเมืองแห่งใหม่สร้างปรากฏการณ์ยิ่งใหญ่ครับทำเมนูผัดไทยมากที่สุดในโลกถึง 242 กระทะนะครับเป็นการตอกย้ำถึงซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหารของไทย นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมด้วยนางวัลภาไตรโสรัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท Asset World Corp จำกัดมหาชนหรือว่า AWC ครับ เปิดตัวโครงการ Phenix แหล่งรวมอาหารแห่งใหม่ย่านประตูน้ำกรุงเทพที่รับการพัฒนาขึ้นภายใต้คอนเซปต์อร่อยฟินบินได้ติดปีกธุรกิจอาหารไทยในฐานะซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศพร้อมขับเคลื่อนประเทศไทยสู่การเป็นศูนย์กลางและจุดหมายปลายทางด้านอาหารระดับโลกนายชัชชาติบอกนะครับว่ากรุงเทพจะเป็นอีกหนึ่งจุดหมายสำคัญที่นักธุรกิจและนักท่องเที่ยวต่างชาติเลือกที่จะเดินทางมาลงทุนหรือว่าเดินทางมาท่องเที่ยวแต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวมาเยือนกรุงเทพมากกว่า 25 ล้านคนโครงการ Phenix ครับจะเป็นศูนย์กลางด้านอาหารครบวงจรที่ได้รวบรวมความอร่อยจากร้านอาหารสตรีทฟู้ดชื่อดังในกรุงเทพรวมถึงวัตถุดิบด้านอาหารหลากหลายจากทั่วโลกพร้อมกิจกรรมต่างๆอย่างต่อเนื่องเพื่อผลักดันซอฟต์พาวเวอร์เมนูอาหารไทยให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสด้านนางวรภาก็บอกนะครับว่าเพื่อร่วมสร้างความพิเศษให้กับประเทศไทยและอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเชิงอาหารจึงได้ใช้โอกาสนี้เปิดตัวโครงการ Phenix ครับทำผัดไทยมากที่สุดในโลกถึง 242 กระทะตอกย้ำถึงความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหารของไทยและยังเป็นการฉลองในโอกาสสมโภชกรุงเทพ 242 ปีอีกด้วย